You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
สวัสดีครับพบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับสามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money TFEX นะครับเติม TFEX เข้ามาอีกนิดนึงเอาละครับ วันนี้ก็เดินทางกันมาถึงสอน TFEX ด้วย MT4 ใน EP ที่ 4 กันแล้ว EP นี้เนี่ยพี่แดงจะมาสอนในเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องมือขีดเขียนเข้าไปในหน้าจอกราฟ เวลาเราดูกราฟเนี่ยบางครั้งเราก็จะคาดเดาได้ยากนะครับว่าทิศทางของกราฟเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหน แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะวาดเส้นหรือขีดเขียนเครื่องมือ หรือแม้กระทั่งให้ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาคำนวณว่าในอดีตเนี่ยมันเป็นแบบนี้แนวโน้มในอนาคตจะเป็นแบบไหน ถ้าสมมุติว่าทำให้เราได้แบบนั้นเนี่ยมันก็จะดี มันทำให้เราคาดการณ์สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ นั่นก็คือเครื่องมือขีดเขียนในวันนี้นี่เอง อย่างแรกเลยเนี่ยการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปในหน้าจอเนี่ย เพราะฉะนั้นคำว่าใส่เข้าไปมันก็คือ insert เราเข้าไปที่เมนูบาร์ข้างบนเลยครับคำว่า insert พอเราคลิกลงไปเนี่ย เราจะเห็นเส้นตรงกลางเป็นสีเทาๆ แบ่งแยกเอาไว้เป็น 2 ส่วน ส่วนบนเนี่ยก็คือ indicator indicator หมายความว่าเขาจะเอาข้อมูลของกราฟก่อนหน้านี้เนี่ยมาทำการคำนวณแล้วก็มาพลอตให้มันเป็นสีหรือเป็นเส้น เพื่อให้เราง่ายแก่การมองเห็น หรือที่เราเรียกกันว่า indicator นั่นเอง ในส่วนของใต้เส้นสีเทาเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการที่เราเนี่ยหรือผู้ใช้จะเป็นผู้วาดหรือผู้ขีดเขียนด้วยตัวมันเอง พี่แดงเริ่มต้นที่ indicator ก่อนเลยคำว่า indicator ก็คืออย่างที่บอกครับเขาคำนวณมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็นำมาพลอตเป็นสีเป็นกราฟเป็นเส้นให้เราเห็นได้ง่าย พี่แดงสมมุตินะครับ วิธีการเอา indicator ใส่เข้าไปเนี่ยมันง่ายมาก ก็คือเราเลือกมาที่ insert เลือกมาที่ indicator สมมุติพี่แดงเลือกตัวแรกเลยนะครับ พี่แดงกดเข้าไป พอเรากดเข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะมี property ก็คือการปรับแต่งค่าได้ของ indicator ตัวนั้นโผล่ขึ้นมา เช่น ตัวนี้เราสามารถปรับแต่งกราฟได้ ก็คือกราฟสีนะครับ ปรับแต่งเลเวลหรือคำอธิบายของตัว indicator ตัวนี้ได้ หรือแม้กระทั่งปรับแต่งว่าเราจะให้ indicator ตัวนี้เนี่ยโชว์ให้เราเห็นทุก time frame หรือจะให้เราเห็นเฉพาะ time frame ใด time frame 1 ก็ได้ พี่แดงเอาเป็นค่ามาตรฐานทั้งหมดก่อน แล้วกดโอเคเราจะเห็นว่าจะมี indicator โผล่ขึ้นมาด้านล่างก็คือเป็นสีเขียวกับสีแดง แล้วก็มีเส้น 2 เส้นอยู่ตรงนี้ เมื่อเราเอาเมาส์ไปอยู่ตรงเส้นเนี่ย เราจะเห็นว่าเราสามารถขยับมันได้ด้วยนะครับ วิธีการปรับแต่งเนี่ยก็คือให้เรานำเมาส์เนี่ยไปอยู่ตรง indicator แล้วคลิกขวาครับ มันจะมีคำว่า AC property พอเรากด AC Property มันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอปรับแต่งอีกครั้งหนึ่ง สมมุติว่าเราไม่ต้องการเป็นสีเขียว เราอยากได้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ต้องการความหนาของมันเนี่ยเป็นสักหนาที่สุด ตัวนี้สีแดงเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วกัน แล้วก็เป็นความหนาหนาที่สุด หรือแม้กระทั่งปรับเลเวล สีเทามันคืออะไร คือเส้นตรงกลาง เพราะฉะนั้นเส้นตรงกลางเราเปลี่ยนใหม่เป็นสีแดงสมมุตินะครับ แล้วเราก็ ให้มันแสดง time frame ไหนบ้าง สมมุติให้แสดงเฉพาะ time frame 1 ชั่วโมง พี่แดงกดโอเคเข้าไป อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลง มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง indicator มันทำให้เรามองเมื่อเปรียบเทียบกับกราฟได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยเราจะมองเปรียบเทียบกับกราฟได้ง่ายขึ้น เห็นไหมครับว่าที่ทางแนวโน้มลงแล้วนะ อันนี้ที่ทางแนวโน้มขึ้นแล้วนะอันนี้ลงแล้วนะ อันนี้ก็เป็นการดูแบบง่ายๆ ถ้าเราจะเปลี่ยน time frame เราสามารถมาคลิกเลือกตรงแถบเมนูด้านบนได้ พี่แดงกดไปที่ time frame day เห็นไหมครับว่า indicator มันไม่มา สาเหตุเพราะว่าเราติ๊กเอาไว้ว่าให้แสดงผลเฉพาะ time frame 1 ชั่วโมงเท่านั้น ข้อดีตรงนี้คืออะไรครับ อย่างเช่นเทรดเดอร์ที่กำลังเทรดเนี่ยมองที่ภาพรวมคือภาพกว้าง time frame day แล้วปรากฏว่าตอนนี้กราฟมันอยู่ในทิศทาง sideway เครื่องมือเราบอกอยู่แล้วว่าเป็นทิศทาง sideway แต่เราจะเล่นรอบใน time frame ที่เล็กลง เราก็จะเอา indicator ตัวนั้นเนี่ยมาใส่ในเฉพาะ time frame ที่เราต้องการก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการใช้งาน เวลาติ๊กว่าเราจะให้มันแสดงที่ time frame ไหน พี่แดงกดใหม่ไปที่ time insert แล้วก็ indicator สมมุติ indicator เป็น alligator แล้วกัน เรากดโอเคเข้าไป พี่แดงใช้ค่ามาตรฐาน มันก็จะมาโผล่แบบนี้ครับ ที่หน้าจอกราฟ ข้อดีของการใช้งาน MT4 เลยเนี่ย คล้ายๆกับ Streaming ครับ เราจะสามารถใส่ indicator ไปมากเท่าไหร่ก็ได้ ตรงนี้จะแตกต่างกับทาง Trading View Trading View เนี่ย เครื่องมือก็สามารถพัฒนาได้หลาย ๆ อย่างเหมือนกับ MT4 เลยนะ เพียงแต่ว่าเขาสามารถใส่ได้จำนวนจำกัด ถ้าสมมุติอยากจะใส่มากขึ้นเราก็ต้องเสียเงิน แต่สำหรับ MT4 เนี่ยก็คือฟรีเลย เราอยากจะใส่ไปจำนวน 10 20 30 ตัวได้หมดนะครับ แต่ว่าใส่เยอะมันก็จะมึนนะ <laughs> ต่อไปพี่แดงใส่ insert เข้าไปใหม่ แล้วก็ไปที่ indicator ตัวที่มีการใช้งานกันอีกจำนวนเยอะก็คือสมมติเป็น ADMI หรือ ADX นั่นเอง พี่แดงก็กด ADX ปั๊บ มันจะโผล่หน้าต่างขึ้นมาข้างล่าง หน้าต่างมันก็จะบีบไปบีบมา เราสามารถที่จะขยับขยายเลื่อนไปเลื่อนมาได้ อย่าลืมนะครับ ทันทีที่เราชอบหรือเราจัดแต่งหน้าจอกราฟของเราสวยงามแล้วด้วย Indicator นะ เราสามารถคลิกขวาครับ แล้วก็ไปเลือก Template แล้วก็ Save Template ได้นะครับอันนี้ก็คือในการ save ตอนนี้ถ้าสมมุติว่ามันออกมาเยอะแยะเลยอย่างที่บอก เวลาเราจะลบเราก็คลิกมาที่ Indicator แล้วก็กด Delete ได้เลยครับ หรือถ้าเราคลิกมาคลิกขวานะครับ มาที่ Indicator แล้วกด Property มันก็เป็นการแก้ไข เราลง Indicator ไปเยอะๆพี่แดงสมมติลงไปให้อีกตัวหนึ่ง เป็น Indicator ที่ใช้งานกันเยอะๆแล้วกันอย่างเช่น อิชิโมกุ ปาบเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมคราวนี้เราก็รู้สึกว่ามันรกไป เราจะเอาออก แต่ว่าเราจิ้มบางครั้งเราจิ้มไม่โดนสักที เพราะถ้าเราจิ้มโดนมันจะหน้าต่างมันจะเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราจิ้มโดนเนี่ยถ้าเราจิ้มโดนหน้าต่างมันจะเล็กๆแบบนี้ แต่บางครั้งถ้าเราเห็นมันยั้วเยี้ยแล้วมันจิ้มไม่โดนเนี่ย ให้เราคลิกขวาตรงว่างๆหน้าจอได้เลยครับ แล้วกดมาที่ indicator list พอเรากดไปที่ indicator list มันจะโชว์หมดเลยว่ามี indicator ที่ใช้งานตอนนี้อะไรบ้าง เราสามารถที่จะกดเข้าไปในแต่ละอันเพื่อกดการตั้งค่าของมัน หรือกด delete เลยก็ได้นะครับ พี่แดงสมมุติว่าตอนนี้พี่แดงเรียนรู้ทุกอย่างหมดแล้ว กด delete ออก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  แล้วก็กด close ทุกอย่างก็จะกลับมาที่หน้าจอว่างๆโล้นๆของเราเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เป็นการเสร็จในส่วนของการใส่ indicator ในส่วนของการใส่ indicator นอกจากที่เราจะใส่ด้วยการใช้คำสั่ง insert แล้วเนี่ย เราสามารถมาเลือกข้างล่างนี้ได้ครับ ก็คือหน้าต่าง navigator มาตรงคำว่า indicator ตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายบวกลงไป มันก็จะโชว์ออกมาเลยว่าตอนนี้เรามี indicator อะไรบ้าง วิธีการใช้งานง่ายมากครับ โดยการที่เรากดสมมุติพี่แดงใช้ตัวนี้นะalligator แล้วกัน เวลาเราอยากใช้งานให้เรากดแล้วก็ลากลงมาที่หน้าจอได้เลยครับ มันก็จะขึ้นเหมือนกับที่เราใช้คำสั่ง insert เมื่อกี้ทุกประการเลย หรือถ้าเราไม่ลากมาที่หน้าจอเนี่ย เราสามารถใช้คำสั่ง double click เข้าไปเลยก็ได้ double click ปุ๊บมันก็โผล่เหมือนกัน แล้วเราก็กดเข้าไป มันก็ออกเครื่องมือมาเหมือนกับที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ข้อดีของตัว Navigator ตรงนี้ก็คือ เราสามารถที่จะเอา Indicator ที่เขามีแจกกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาใส่เข้าไปได้แบบไม่จำกัดเลย นี่คือข้อดีไม่ต้องมีเสียเงินเพิ่มแต่อย่างใด ละต่อไปนี้พี่แดงก็จัดการลบมันออกก่อน โดยการที่คลิกขวาแล้วก็ Indicator List นะครับ กดแล้วก็ delete กด Indicator แล้วก็ delete เป็นอันจบเรียบร้อย ต่อไปเป็นเครื่องมือขีดเขียนที่เกิดจากเทรดเดอร์เราเป็นคนขีดเขียนก็คือกดไปที่ insert นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเกิดขึ้น อย่างเช่นเนี่ยฟังก์ชันที่เราใช้กันบ่อยๆเลยก็คือ line line เนี่ยก็จะมีทั้งเส้นแนวตั้ง เส้นแนวนอน เส้น trend line แล้วก็เส้น trend line แบบมีกำหนดมุมองศา คราวนี้ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็จะมีอย่างเช่น เส้นแนวตั้ง เส้นแนวตั้งสมมุติพี่แดงกดคลิกลงไป ก็จะเป็นเส้นสีเขียวๆขึ้นมา บางท่านไม่ใช่เส้นสีเขียวก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เรา double click เข้าไป พี่แดงอยากจะให้สังเกตตรงปลายเส้นนิดนึง พอพี่แดง double click เข้าไปปุ๊บมันจะมีจุดโผล่ขึ้นมา ทันทีที่มีจุดหมายความว่าเรากำลังเลือกไอตัวเครื่องมือขีดเขียนตัวนั้น เพื่อเราจะได้คลิกซ้ายแล้วลากไปลากมาได้ ก็คือเราจะขยับตำแหน่งมันนั่นเอง แต่ถ้าเรา double click เข้าไปอีกครั้งหนึ่งตัวจุดมันจะหายไป คราวนี้เราจะลากไม่ไปละ เราจะลาก indicator ตัวนั้นไม่ไป คราวนี้พี่แดงกด double click เข้าไป แล้วก็กดคลิกขวา หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าของมัน เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ เราไม่ชอบสีเขียวหรือเรารู้สึกว่าเส้นมันหนาไป ก็ปรับเส้นขนาดเล็กลง แล้วก็จะให้มันแสดงเฉพาะ time frame ไหนได้หมดเลย จะให้แสดงพารามิเตอร์ในช่วงเวลาไหน อันนี้ก็คือเราใช้วิธีการลากด้วยกราฟ แต่ถ้าเราอยากลากโดยกำหนดเป็นวันเวลาก็มากำหนดตรงนี้นะครับ พอเราได้ครบทุกอย่างกดโอเคปั๊บเส้นบางลงละ แต่มันยังมีจุดอยู่ เรามีโอกาสพลาดที่จะไปเลื่อนมัน เพราะฉะนั้น double click เข้าไป เพื่อให้มันไม่มีการเลื่อนได้ indicator ที่ใช้กันเยอะอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของ Trendline Trendline เนี่ยก็คือพอพี่แดงกดเข้าไปนะครับ สมมุติพี่แดงลากเส้น trend line ตัวนี้แล้วกันนะ เนี่ยมีจุดต่ำกับจุดต่ำมันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นเส้น trend line เช่นเดิมครับ ถ้าเราอยากจะปรับแต่งหรือปรับตำแหน่งมันอีกครั้งเนี่ย ให้เรา double click จนกระทั่งมันเกิดจุดขึ้นมา มันจะมีอยู่ 3 จุดนะครับ trend line เนี่ย เราเลื่อนจุดตรงกลางจะเป็นการเลื่อนทั้งเส้น แต่ถ้าเลื่อนจุดตรงปลายเนี่ยก็จะเลื่อนตรงปลายหัวมัน นะครับ ก็คือเป็นลาก trend line ธรรมดา อย่างนี้นะครับ แล้วทันทีที่เราต้องการปรับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเรา double click เข้าไป มันก็จะไม่ขยับละ เวลาที่เราลาก trend line เนี่ย พี่แดงจะแนะนำเสมอว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย พยายามลากให้มันเป็นเส้นคู่ขนาน เพราะฉะนั้นให้เรา double click เส้น trend line ให้มันเกิดจุดก่อน หลังจากนั้นกด Ctrl ครับค้างไว้แล้วก็ลากออกมาเลย มันจะเป็นเส้นที่ขนานกับเส้นเดิมที่เราทำเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการลาก trend line แบบง่ายๆ เรามาดูต่อไปว่ามี indicator อะไรบ้าง เช่น Channel Channel ก็คือการลากที่มันเป็นช่อง อย่างเช่นเป็น Fibo Channel หรืออันที่พี่แดงใช้บ่อยๆเลยก็คือ Linear Regression Linear Regression เนี่ยมีข้อดีเลยนะ ก็คือมันสามารถลากเส้นเป็นคู่ขนานให้เรา แล้วก็เป็นแนวรับแนวต้านได้ที่ดีเลยแหละอ่ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่แดงกดเข้าไปนะครับ มันก็จะมี cursor เราจะเป็นรูปเหมือนกากบาทแล้วก็เป็นเส้นขนาน ให้เราเลือกกำหนดจุดแรก จะเป็นจุดที่สูงสุดก็ได้ แล้วก็ลากมาจนถึงปัจจุบันเลย เห็นไหมครับ มันจะลากเป็นเส้นแนวรับแนวต้านให้กับเรา ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะขยับไปเรื่อยๆ เช่นถ้ากราฟมีโผล่ขึ้นมาอีกเนี่ย มันก็จะขยับไป เพราะฉะนั้นไอ้ตัว linear regression เนี่ย ส่วนใหญ่คนก็จะใช้ตามจำนวนแท่งเทียน เช่น100แท่งเทียน พอ100แท่งเทียนสุดท้ายเป็นแบบไหนเนี่ย มันก็จะลากเส้นแบบนี้ให้เราทำให้เราพอที่จะรู้แนวโน้มว่ามันชนแนวรับแนวต้านที่ตรงไหน อย่างตอนนี้ TFEX SET 50เนี่ยก็อยู่ตรงกลางไม่เลือกทาง ตอนนี้ไปบนก็ได้ไปล่างก็ได้ เอาละเรามาเป็นอันถัดไป เช่นแกน แกนอันนี้พี่แดงไม่ถนัดจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ถนัดก็อย่างเช่นอย่างสมมติแกนแฟนแล้วกัน ก็คือมันเหมือนกับ Fibo ครับ แต่พอเราลากเสร็จเนี่ยมันก็จะมีเป็นแนวรับแนวต้าน เราลองไปศึกษาข้อมูลกันอีกที มันมีทั้งเครื่องมือที่คนใช้ประจำแล้วก็ไม่ได้ใช้ อะไรที่มีคนใช้ประจำก็ต้องบอกว่าความแม่นมันก็สูง ตอนนี้มันเริ่มเยอะแล้ว วิธีการลบ indicator หรือเครื่องมือขีดเขียนอย่างที่พี่แดงบอกครับ เราสามารถที่ double click เข้าไปแล้วกด delete เลยก็ได้ มันก็จะออก แต่ถ้ามันช้าเราคลิกขวาไปตรงหน้าจอตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ object list เมื่อกี้เราลง indicator มันจะขึ้นว่า indicator list ถูกไหม แต่เวลาเรา ขีดเส้นพวกนี้มันจะขึ้นว่า object list พอ object list นั่นก็คือเราสามารถที่จะติ๊กเลือกแต่ละอันเนี่ยแล้วก็กด delete ออกทีละอันก็ได้ หรือไม่อย่างนั้นถ้าใครใช้คีย์บอร์ดอยู่แล้วมันง่ายมากครับ กด Ctrl A ครับ ก็คือเลือกทั้งหมดแล้วก็กด delete ทิ้งเลยจบ หรือถ้าท่านไหนเนี่ยสามารถเอาสคริปต์ในการล้างหน้าจอเนี่ยเอามาใส่ในสคริปต์ตรงนี้ เวลาเราจะใช้งานก็แค่กดสคริปต์แล้วก็ลากเข้าไปก็ล้างหน้าจอครบหมดเลย เหมาะสำหรับคนที่ชอบเทรดกราฟเปล่าแล้วก็ลากนั่นลากนี่ไว้เยอะๆทำให้เราล้างหน้าจอได้ง่ายอีกครั้งหนึ่งเอาล่ะไปเครื่องมือต่อไป อันนี้ก็คนใช้ประจำก็คือ Fibo Fibonacci พวกเราก็จะเรียกกันสั้นๆว่า Fibo เนาะ โดยส่วนใหญ่ Fibo ที่พี่แดงใช้ก็จะมีอยู่ 2 อันคือ Fibo Retracement กับ Fibo Expansion ตัว Fibo Retracement คืออะไรอ่ะพี่แดงสมมุติไปที่กดเข้าไปนะครับ เวลาที่เราใช้ตัว Fibo Retracement อย่างแรกเลยเราจะต้องมองหาเทรนด์ให้ได้ก่อนว่าตอนนี้เทรนด์มันเป็นอะไร อย่างปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของ TFEX Set 50เนี่ยมันเรามองตรงนี้เราก็พอรู้แล้วว่ามันเป็นทิศทางขาลงถูกไหม ถ้าเราจะมองด้วยหลักของการคิดจริง ๆ แล้วก็คือมันสร้างจุดต่ำที่ต่ำลง การสร้างจุดต่ำที่ต่ำลง หมายความว่าต้องมีส่วนที่สูงที่สุดเนี่ยย่อต่ำลงมา รวมทั้งส่วนที่ต่ำที่สุดย่อต่ำลงมาด้วย คราวนี้เรามาดูองค์ประกอบกันครับ ส่วนที่สูงที่สุดตรงนี้ อันนี้คือส่วนที่สูงที่สุดย่อลงมาถูกไหมมีจุดสูงสุดย่อต่ำลงมาเห็นไหมครับ ย่อต่ำลงมา อันนี้ครบองค์ประกอบแล้วก็คือส่วนสูงสุดย่อต่ำส่วนต่ำสุดก็ย่อต่ำเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอนุมานได้เลยว่าเป็นทิศทางขาลง คราวนี้พอมันเป็นทิศทางขาลงเสร็จ คราวนี้มันเด้งขึ้นมา เราอยู่ตรงจุดนี้มันเด้งขึ้นมา เราอยากรู้ว่ามันจะเด้งไปจนถึงแนวไหน วิธีการก็คือเราใช้ Fibo เนี่ยแหละครับลาก พอเราลาก Fibo ปั๊บเราก็จะรู้แล้วว่ามันจะเด้งมาอยู่ที่แนว 38.2 จนถึง 61.8 เนี่ยก็อยู่แนวแถวเนี้ย เพราะฉะนั้นในบริเวณแถวนี้เราสามารถที่จะเปิดออเดอร์ที่จะ sell ต่อได้ ทันทีที่เรา sell ต่อเราก็จะได้ส่วนต่างของราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณแถวนี้ละประมาณ 9.10 จุดประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราอยากจะให้มันมีกากบาทเขาเรียกว่าอะไร crosshair ใช่ไหมครับ อยู่ตรงนี้ให้เราคลิกตรงกลางของปุ่มเมาส์ล้อเลื่อนนะครับล้อวงล้อเนี่ยเราสามารถกดคลิกลงไปนะครับ มันก็จะเป็นกากบาท ตัวเนี้ยพี่แดงชอบใช้แทนการลาก trend line ก็คือเรากดปุ๊บแล้วก็ลากอย่างนี้เลยครับ กดเมาส์คลิกลาก แต่ทันทีที่ปล่อยมันจะหายไปนะ แต่มันก็ดีทำให้เราสะดวกครับ ไม่ต้องไปเลือกเครื่องมือ trend line เราสามารถดูแบบเบื้องต้นได้ เหมือนกันครับ ในส่วนของ Fibo ถ้าเราอยากจะเลิกใช้หรืออยากจะปรับเปลี่ยนค่า เรา double click ครับ จนกระทั่งมันเกิดจุดเห็นไหมครับ พอมันเกิดจุดเนี่ยเราสามารถโยกย้ายได้โยกย้ายได้นะครับ หรือถ้าเราไม่โยกย้ายเรากดปุ่ม delete ก็ลบได้เหมือนกัน เราไปดูเครื่องมือถัดไปกันครับ shape shape ก็คือการใช้คำสั่งในการสร้างจุดสังเกต อย่างเช่น พี่แดงเลือกไปที่ shape แล้วก็ rectangle ก็คือสี่เหลี่ยมถูกไหมสมมุติว่าเรามองตรงนี้เป็นแนวรับหรือแนวต้านต่างๆเนี่ยเราสามารถลากแบบนี้ได้ อย่างเช่นตรงนี้พี่แดงกดใหม่ Indicator แล้วก็ไป Shape แล้วก็ตัว Rectangle พี่แดงมองว่าเนี่ยจุดเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังนะเนี่ยถ้าลงมาถึงตรงนี้มีโอกาสที่จะเด้ง มันก็เป็นการลากเพื่อให้เรามีจุดสังเกตนั่นเอง นอกจากสี่เหลี่ยมแล้วก็มีวงกลมวงรีแล้วก็สามเหลี่ยม เอาละเราไป insert ถัดไปก็คือ arrow arrow ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นสร้างจุดสังเกตให้กับเราเช่นกัน สมมุติว่าพี่แดงมองว่า จุดนี้น่าจะเป็นจุดขึ้นพี่แดงก็เอาอย่างนี้ครับ ก็คือเอามาติ๊กให้มันเห็นว่ามันเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งเราเลือกไปที่ arrow แล้วก็เลือกไปที่ตัวนี้ ก็คือ Live Price Label พอเรากดปั๊บแล้วพี่แดงก็มากดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นชี้ราคาว่าราคาตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการใช้เครื่องมือขีดเขียน แต่แน่นอนครับว่าการที่เราจะมาใช้ด้วยคำสั่ง insert อะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งเนี่ยมันไม่สะดวกหรอกครับ แต่ถ้ามันมาอยู่เมนูด้านบนเนี่ยอันนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย เพราะฉะนั้นเรามาดูเมนูข้างบนครับ เมนูข้างบนเนี่ยเป็นเมนูลัด ซึ่งถ้าหากเราสังเกตเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเป็นขีดขีดอยู่ตรงนี้ การที่มันเป็นขีดขีดตรงนี้คือส่วนแบ่งที่เราสามารถลากไปตรงไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่นพี่แดงลากตรงนี้มาที่ขอบด้านข้าง มันก็จะมาอยู่ด้านข้าง เราสามารถลากไปอยู่ฝั่งซ้ายก็ได้ข้างล่างก็ได้ได้หมดเลย ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการแบ่งส่วนนั่นเอง ข้างบนนี้ก็แบ่งส่วนได้เห็นไหมครับเนี่ยแบ่งออกมาเพื่อย้ายมาอยู่ข้างหลัง ก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้พี่แดงชอบมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเครื่องมือขีดเขียนให้มันอยู่ทางขวา มันจะได้มองเห็นแล้วก็ใช้งานได้ง่าย ให้เรากดไปตรงไอ้ขีดขีดตรงนี้แหละครับ โดยการคลิกขวา พอเราคลิกขวาเนี่ยมันจะโผล่หน้าต่างขึ้นมาว่ามี Standard มี Chart มี Line Study มี Time Frame เราไม่อยากได้อันไหนให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกออก เช่น พี่แดงไม่อยากได้ Time Frame กดติ๊กออกปุ๊บ เห็นไหมครับ Time Frame หายไปแล้ว ถ้าเราอยากจะให้กลับมาเราก็มาหาตรงไอ้ขีดๆเหมือนเดิมครับ คลิกขวา แล้วก็มาติ๊กคำว่า Time Frame เหมือนเดิมมันก็จะโผล่เข้ามาอันนี้เป็นการเคลื่อนย้ายเอาเข้าเอาออกต่างๆ เอาละในส่วนของตรงนี้พี่แดงคลิกขวาเข้าไปอีกนะครับ ตรงจุดที่เป็นขีดๆนี่นะ แล้วเลือกไปที่ Customize มันเป็นการเลือกว่าเครื่องมือขีดเขียนตรงนี้เนี่ยเราอยากจะให้เอาอะไรเข้ามา อยากจะเอาอะไรออกไป อย่างสมมุติไอ้ตัวนี้ก็คือ cursor กับตัว crosshair ถูกไหม ซึ่งเราไม่ต้องใช้ก็ได้ในเมนูข้างบน เพราะว่าเราสามารถคลิกตรงกลางของปุ่มล้อหมุนนะก็ได้ เพราะฉะนั้นพี่แดงเลือกมาอยู่ที่หน้าต่างทางด้านขวา หน้าต่างทางด้านขวาคือเราเอาใส่เข้ามาแล้วนะครับเข้าไปดูใกล้ๆ เราเอาใส่เข้ามาไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเอาออกให้เราคลิกไอตัวที่เราต้องการจะเอาออก แล้วกด remove เพื่อย้ายกลับไปฝั่งซ้ายนะครับ พี่แดงกด remove ปั๊บหายไปแล้ว เห็นไหมครับ ไอตัว crosshair ตัวนี้พี่แดงก็ไม่เอา ก็กด remove ปุ๊บหายไปแล้ว ก็เลยเหลือเครื่องมือขีดเขียนทั่วไป เครื่องมือขีดเขียนที่เราต้องการล่ะ สมมุติเลือกตัวนี้แล้วกันตัวขีดเขียนแต่เป็นแบบวงกลมก็กด insert เข้าไป มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ มาอยู่ตรงนี้ เราสามารถที่จะขยับขยายได้นะ สมมุติพี่แดงชอบเอามาอยู่ตรงใกล้ๆกัน แบบนี้เอามาอยู่ใกล้ๆกัน เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยน ลองสังเกตเทียบกับเมนูข้างบนนะครับ เห็นไหมพี่แดงเลื่อนไปตรงไหนมันก็จะเลื่อนตามไปด้วย มีการปรับเปลี่ยนตรงนี้ พอเราเลื่อนเสร็จเราก็กด close ก็เป็นอันจบ เพราะฉะนั้นไอตัวเมนูข้างบนตรงนี้มันเหมือนกับเราเป็นตัวทางลัดให้กับเราอ่ะอย่างสมมติตัวนี้เราก็กด customize เห็นไหมครับ เราอยากได้อันไหนเราก็เลื่อนมา เราไม่อยากได้อันไหนเราก็เลื่อนกลับไปแค่นั้นเองนะครับ ตัวพวกนี้ไม่ต้องกลัวในการกดผิดนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้ากดออกได้ เช่น ตัวนี้มันก็คือหน้าต่าง Market Watch เราเอาเมาส์มาค้างไว้มันก็จะเห็น ทันทีที่เรากดปั๊บมันก็หาย กดปุ๊บมันก็มา ตัวนี้ก็คือหน้าต่าง Navigator เรากดปิดกดเปิดได้หมด อันนี้คือหน้าต่าง Data Window Data Window ก็คือเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงจุดไหนก็แล้วแต่ มันก็จะมาแสดงค่าที่อยู่ในหน้าต่าง Data Window ตัวนี้ก็จะเป็นไอตัวเวลาเรา back test นะครับ อันไหนที่มันเกินความจำเป็นบางครั้งเราก็ปิดไปครับไม่ได้ใช้งานสำหรับวันนี้ก็มาสอนในเรื่องของเครื่องมือขีดเขียน แล้วก็การใช้ indicator เพื่อใช้ในการพิจารณาเบื้องต้นในการเทรด แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็นคลิปสอนครั้งสุดท้ายในเรื่องของเบื้องต้น TFEX MT4 ก็คือในเรื่องของการเปิดคำสั่งซื้อขาย อันนั้นเนี่ยอาจจะต้องบันทึกในช่วงที่ตลาดเปิด เดี๋ยวว่ากันอีกที เอาละครับ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ หรือติดตามได้ที่แฟนเพจ Fit Money TFEX นะครับ เติม TFEX เข้ามาอีกนิดนึง การเทรด TFEX ด้วย MT4 เนี่ย นอกจากการใช้เครื่องมือที่มันหลากหลายแล้วก็มากมายแล้วเนี่ย มันยังมีข้อดีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าดีกว่าการเทรดด้วยสตรีมมิ่งก็คือการเก็บบันทึกข้อมูลสถิตินะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยพี่แดงค่อยสอนกันอีกที มันสามารถเก็บข้อมูลของเราทั้งใน MyFXBook เราไม่ต้องมาจดเลยครับว่า maximum drawdown ของเราเนี่ยเท่าไหร่ เราไม่ต้องมาจดเลยว่าเดือนนี้เรากำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ มันดูสถิติย้อนหลังได้หมดเลย แล้วก็เก็บสถิติได้ใน MQL5 อันนั้นก็จะเรียลไทม์กว่า เอาละสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ